สคสนะครับชื่อเต็มสถาบันส่งเสริมการจัดการความรู้เพื่อสังคม บทบาทหลักก็เหมือนเหมือนกับชื่อสถาบันนะครับส่งเสริมให้คนรู้จักเครื่องมือตัวที่เรียกว่าการจัดการความรู้ knowledge management หรือว่า เค เอ็ม นะครับเพื่อเขาจะได้เอาเครื่องมือตัวนี้ไปใช้ในในหน่วยงานเขาองค์กรเขาในชุมชนเขาเพราะมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้คนเนี่ยเรียนรู้จากกันและกันปัญหาหลักๆคงจะเป็นว่า ความที่เราเคยทำงานเนาะโดย ไม่ต้องสนใจเรื่องเงินอ่ะก็บริหารงานอย่างเดียวพอมาเป็น เอส อี ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับยังเป้าหมายยังเป็นงานสังคมยังต้องการสร้างการเรียนรู้ให้สังคมนะแต่ว่าคราวนี้ไม่มีเงินทุนละเราก็ต้องนอกจากบริหารงานแล้วต้องบริหารเงินด้วยนะครับก็ก็ อันนั้นอาจจะจะเรียกเป็นปัญหาหรือจะเรียกว่าเป็นความท้าทายก็ได้ก็คือต้องทำยังไงให้ให้ยังเก็บทีมไว้ได้มีเงินเดือนจ่ายเขาอะไรเงี้ยครับก็ต้องหาลูกค้าเข้ามาหาผู้ที่สนใจเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับมันก็ต้องไป อะไรการตลาดบ้างหาวิธีหาลูกค้าอย่างไรอะไรครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นช่วงหลังที่เราเป็น เอส อี ที่เราต้องช่วยกันเนาะไม่ไม่เหมือนช่วงแรกช่วงแรกเราไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องนี้เลยครับคิดว่าผมคิดว่าโมเดลทางธุรกิจเนี่ยสำคัญ คำว่าโมเดลธุรกิจแปลว่าเป้าหมายยังอยู่ที่ภาคสังคม เรียกว่าโมเดลทาง เอส อี ดีกว่าเนาะก็ก็คือว่าแต่ภาคทางธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องอยู่รอดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ แปลว่าเราอาจจะต้องมาพิจารณาตัวเราเองใหม่ว่าทีมที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะต้องปรับโครงสร้างกันยังไงไหมนะครับเดิมทีเดียวเราก็เป็นโครงสร้างแบบแนวราบไม่มีอะไรต่อไปเราอาจจะต้องตั้งเป็นบริษัทลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีหลายแนวทางด้วยกันซึ่งคิดว่าเราคงต้องมีการปรับตัวถ้าถ้าจะให้อยู่แบบยั่งยืนนะครับระยะยาวครับ ถ้าถ้าตามความ ประสบการณ์หรือว่าที่ผมรู้สึกเนาะผมรู้สึกว่า เอส อี เนี่ยมันเริ่มจากเป้าหมายที่จะต้องการทำอะไรให้สังคมเพราะฉะนั้นไอ้โยงตรงนี้มันก็เริ่มจากคนที่ที่มีใจ เรียกว่ามีแรงบันดาลใจ inspiration เนี่ยนะครับที่ที่ต้องการทำตรงนั้นเพราะฉะนั้นจุดจุดที่ท้าทายที่สุดคือต้องหาคนตรงนั้นให้ได้และอีกจุดหนึ่งก็คือแต่แต่อยากได้คนทำงานเพื่อสังคมอย่างเดียวมันก็เป็น เอส อี ไม่ได้มันก็ต้องมีคนที่รู้ความรู้ทางธุรกิจเพื่อจะทำให้ให้องค์กรนี้อยู่รอดนะครับเพราะว่า เอส อี ก็มีสองขาเนาะขาเพื่อสังคมกับขาเพื่อธุรกิจก็ก็คิดว่าจุดเนี้ยการหาคนการหาส่วนผสมของตรงนี้ได้ถ้าได้ผมเชื่อว่าสำเร็จแต่ถ้าไม่ได้ถ้าได้ธุรกิจจ๋าก็ไม่น่าจะเป็น เอส อี ถ้าได้สังคมจ๋าก็ไม่น่าจะอยู่รอดนะครับ